ฮัลโหลทุกคนอันนี้ฮากลัง <c ười> ขึ้นเขาเอาซื้อ,อย่างวะพากระตา่า,ะตายเนาะปีนพากระต่ายเน,ะเยนาะกำลังขึ้นมานนนตัวน,นี้สี่โมงแรงสี่โมงย่างเนาะสี่โมงแปล้วสี่โมงปลายแล้ว,ลวออกกําลังกายตอนแรง เที่ยวสุดท้ายเนาะอันนี้เที่ยวสุดท้ายเพราะมีไผยเ้าเฮ้ยคือว่าเมื่อยนะ <laughs> น,นี่ทุกคนตายหายใจหืดหืดจ้ะ คอยฝากตุ้น้ำอยู่นี่ได้ไหมมาับให้รู้สึกว่าบ,บ่ได้กินดีบ่โอ้ยเป็นน้ำใส่าอาเจเอาออกก่อนสมพ่อหายใจฟืดเพาได้เครื่องแล้วบ่นี่โอ้ยป <c oughs> ีนขึ้นไปทุกคน <c oughs> ยังพอหดหนึ่งส่วนสารน้ำ่าคนมา เออมันมีเขาไปนะฮันวะหนีะอเบิ่งทุกคนมันมีถ้ำคือถ้ำคือถ้ำเนาะเขาคือไปกินเนาะขาปะยุ่นีก็ได้ป้าตุกนึงใช่ไหตุกงหม่เได้มะเป็นถ้ำหน่อยๆเนาะมันลบ่น จากหันปีนก่อนใส่ก่อนเห็นวิวบอเห็นวิวเหรอบออี๋เห็นวิวเลยทุกคนอุ้ยนี่วิววิววิวตัวเมืองยมมาลาโทรศัพท์ตกนี่คือบ่เห็นเลยแหละเนาะควัละเซียวโทรศัพท์สิตกนี่เออทายยูนี่บอทายูปอยูนี่ก่อนเนาะ นาวายืนอยู่นี่เจ้าผู้ใหญ่ทายบอสไปต่อไปต่อแบบน,นี้ถึงถึงอันนี้คือคนทางเบอร์แลนด์ก่ออันนี้คือข้างหลัง โอเอกรส้นบ่เห็ดอันนี้นะทุกคนใครสนใจอยากไปปีนเขาอย่างสีน่นอนหรือว่านักท่องเที่ยวใดมาก์กกับเคลื่อน่าแอดเวนเจอร์แนวน้อยนึงเนาะสมัถปีนได้เนาะคนละสิพันกีบแต่ก่อนหาพันกีบเ <c oughs> ดี๋ยนี่สิพันกีบแล้ว เมื่อยหอดไซกะสำนันเลย <laughs> หอดจินไม้ไปทางบ่ <laughs> หอดเครื่องแล้วแ <laughs> <laughs> มนบอ <laughs> ทุกคนเห็นบอยอยู่ลุม ส่วนหน้ามายูรวมโอ้หายใจปัดเครื่องแล้วปัดเครื่องแล้วทุกคนโอ้ยวิวงามแห่งเ็นำัำเทิน เห็นบ่อยู่เทิงกับไทยหูบคักบ่มีบอลไทยหูบปะมีตูปมีตูปอือโอ้ยมาดีก้ามค้าใหญ่เลยมั้ย cái si hot sền sẫy quá xanh đấy, ừ con, ừ, ngàm hang, thay nhiên thì cái ngàm đôi thôi, ừ, chỉ hiện view, hiện nẩm mà thôi, nẩm thần, yeah, khòt đã, khòt đã, ừ con, họ sẽ thay view hãy เหนืน่อยง่ามโอ้ยไปคอซึ้งว่าเย็นหัวเย็นหัวสมอง เราเบียร์มากินกระด่ายเนาะโอ้ยจีฮอดแล้วจีฮอดแล้วกรุงเทพโอ้ยท่ายอยู่นี่กระด่ายเลยเฮ้ยอยูไหนอ่นนอสาสพาดก่อนเนอม,นมยนบอเเมยเติบ โอ้ยทุกคนวิววิววิวเมืองโยม,มาราประมาณนี้โยม,มาราข้ามมวนเด้อธรรมศาตร์โยม,มาราเย็นแห้งมีลมพัดตึ้งตึง,ตงลมพัดตึง้ง <c oughs> มันเป็นหินหนอกสิ แต่เป็นกระแงตุกฟูมาทุกคนป้าผุานสันนะ่นขนาดผู้สึกยันยานไว้หนึ่งโอ้ยเสียวเลย ง่ายหลังเว้ยตอนแล้วบอค่อยไปได้ซ่าเด้อแต่ว่าค่อยถ่าย่สิโอ้ยทุกคนกระล่อเต้นแล้วตกผูวิวงามแฮ่โอ้ยคุ้มขาเจ้าหนไ่ยถ่ายวิวให้โอ้ยสาผาดสาวๆก่อนจังไตะเมย์บอทำเจ้าของนีก่อนน้ำหุ่นยังงอีกบอฮะนะถ่ายถูอยู่นี่ก่อนเอ้า รู้ซึกงแนวไหนดีใจลายที่เป็นมาหัวดีใจลาบ่มือยจังหน่อยเลยบอ่แต่คุมวันนี้เด้ย่ยมื่อใหคือการมือ<ห><ห>แบบ,บแมนรู้ซึกเย็นสมองบอกเขาขึ้นมาทางสูงเี่อากาศเย็นขึ้นเย็นขึนแมนนี่วิวทุกคนวิวพ่อุ่นก็แมนวะก็มีลักไซสีแดงคุนเอออยู่ผุนวะปุ่นมีหลักไ้อยู่มัน แผนต่อไปเขาจะเสียดสลิงขี่ลงไปพ่นพ่นคล้ายๆคยือาคู่พามาดเลยมีสลิงใจโอ้โหขากูเนาะงามแห้งยู่งามแห้งไปถ่ายฮุบ่ายฮูบก่อนโอเคทุกคนสิถ่ายฮูบก่อนแล้วจะมาเสีอัปเดตไหม <c oughs> <c oughs> จะเห็นจะเห็นน้ำเทอร์นนะท่านน้ำเทอรนอันนี้เป็นตัวเมืองยมราช งามลายงามลายนี่หินจะเป็นบสไตส์นีปุ่นทางยังพูดเป่าไม้ครับปุ่นไปปุ่นโอเคไทยภูมตอนนี้พลิกกำลังงามเจอหินประหลาดทุกคนนี่หินประหลาดเพราะแปลกขนาดแว่ามันเป็นจอมขนาดแว่าถือฝนถือยังปอบอกเขาเห็นเ้ยหินแบบนี้อยู่แค้งขมวนแข้งเดียวเนาะเป็นแบบนี้ ปูหินปูนก็เอิญปรหินปูนจอบอยู่หันเลยเจ้านะวิวงามอีรีวิวงามอีรีทุกคนเห็นวิวนี่ปอสไตล์ไข่ไข่วังเวียงแต่บบเมนวังเวียงเออสไตล์นี่แหละ งาาามมนะสบายดีทุกคนอันนี้เป็นวิวงามบอทุกคนวิววิวอยู่พาเทินหนวะพากระต่ายโยมมาลาภเนาะทุกคนงามแหง้งงามแหง้งทุกคนอันนี้คือมีแตซามขนซื่อๆเลยขึ้นมาเนี่ยพอ,อได,ได้ยังไงว,วิวงามแห้งยิ่ง อยู่สวยสวยงามมากโอ,โอ้โอ้โอ้ไปต่อไปต่อพูนเป่าไม้ไปทางลงไปคือสีไใบกว่านี่เนาะเป่าไม้ไปลายทางคืออยู่ทางตูปะนะเข็้นไปข็้นไปเซาเหมยเลยหอดี ก็อยากสั้นๆหหน้อยนึงอยู่ก,กับนีนนะมันสูงพนดนะป้าลืมลืมถ่ายอันนั้นเนาะลืมถ่ายวิดีโอแบบยันนดดดดง,ยงลงสีลงจิ๊กตอกป่ะทั้งขี้เหื่อพูดพูดงามอีลีโอ้เห็นทั้งหลังอีก เห็นทั้งหลังทางไปยมบาลเออประมาถ้าแขกโอ้ยวิวเยอะเลยทุกคนงานจริงจริงหอดปอไม้ไปทางแล้วโอ้คืออันนั้นอีรีคืออ,นนอันนะคืออันนนอิลีอออน,นอ บางเวียงอันนี้คือทางหลังจะเห็นทางไปท่าแขกโอ้อันนี้ผักควันอีหยังงามแห้งกกอีหยังอันนี้งามงนมงามดีถ่ายคอยเนตี้สภาพหลังจากที่หอดจุดหมายปลายทางเออความรู้สึกจุดหมายปลายทาง เย็นแห้งแล้วก็ผมก็เป็นชงเลยครับ <มา S 1> ผู้ใดท,ที่มาอแบบากาศนี้นะบอกว่าแมนผู้ใดที่มาสัมผัสผู้ใดที่มักแบบว่าบินผู้บินเขาจัิงสินะแล้วก็เป็นเอเวนเจอร์เนาะแบบซซมาเป็นทีมงานบอรหรือว่ามาแบบอันนี้สุดท้ายแบบซาสายเบิร์นงามยิ่งเลีอากาศโคตรเย็นลมพัด ตลอดเวลาหนูยอยู่เถิงหนึ่งแบบซิขึ้นตอนเวลาใดมันก็นยังเย็น,นทุกคนอากาศหอดทำไรมันก็นยังเย็นทั้งจองว่าอยู่นี่มันเป็นอากาศที่ว่าสุดสื่อซู่มเย็นตลอดปีจะเ,เห็นแบบลดแรงรุง่งแตบบ่เมืองน,นี้เป็นเมืองเหน่อยนาอยสคนบลายกับสรมมานีหนึงตุอง คนตัวนี้หาโมงปลาเลยสิลงไปเลยเนะาะกลกศิกับเรนนี่นะอันนี้คือบรรยากาศทางหลังทางหลังมันจะมืดออมืดน้อยนึงโอ้โองงามอีดีนี่ทางไปท่าแขกมันมีมันมีหมอกเนาะจักแม่นอีหยังอันนี้ทุกคนงามบ่หัรโกอีหยังอันนี้สวยงามอีลี ทุกคนไพ่หูบอกโกกอีหยังอันนี้คือประงามเท้โอ้ง่ามอีหลีไพ่หูบอกแน่ซื้อไหนไหนโกกอันนี้นะแปลกดีเว้ยคืออยู่ทะเลทรายซนะาฮา,าราโมเมนต์ล่ะ <laughs> อันนี้ต้นโลงนะ่งเนาะเป็นแบบนี้โอเคทุกคนสไตล์นี่ต้นหอโล่งนะ พสิกลับแล้วหามงแล้วทางกับโมด้เป็นต่าย่านของทุกคนเพราะว่ามันมีกำแพงขางเขาจับสบายพอมันเป็นขันใดจังสีเนาะสบายดีลงตีปะเขาก็สีหอดไว้ยอยู่หาเบึง

เรอยาไปกดเงิน,งงนไปกดอยู่ธนาคารอันนี้บางทีเขาอยู่หันมันคอยบ่มีไลห้องอรุณเขาปิดแล้วห,หมมันฝากฟรีฝากฟรีมันพอสั่งเครื่องน้ำบริษัทสิไปเอาหมอฮะนะเขาคืสิบอปิดเอาเนาะบอวหูคือกัน <c oughs> น่าจะปีนะ้ำมงบางทีมันเป็นแบบเพื่อนคนเลยอยู่หันนะนนนนสไตล์แบบเพื่อนคนอยู่แต่เป็นตัวแทนเขาอ,นนะอยากกินอยู่นะไข่ฮ <laughs> ันนีกุย่างตองไข่หายโอเคทุกคนไปไปแต่มันแต่มันจะเพียงเพียงลงหินประหลาดทุกคน มันเป็นจอม,มคือจอมปลวกนี่เลยบรรยากาศตอนลงข้าใ,ในม,มีมีอันขี้เหงาเนาะทางทางขี้เหงาทีบแต่ว่าชจ้าข้องยังบอกได้ไปเก็บ <c oughs> เถืะอเอาไปเดียยืนถ่ายฮูบอยู่นี่เป็นวิดีโอแล้วก็ลงติก๊กต็อกเนาะถ่ายจริงไหมบออะไรบอถ่ายอะไรปะเอา ไม่เึงมาเขาบบไดทด่แต่เาขามีบอลจับทุกคยูนิซันก้โม่สักจะูงนมันสัไสไนไปตอนถิ่ถึงนธรมาดาอ,อนลมันสันมีแต่อบอเดียนนี่เดีมันสูงสั่นเนาะ <c oughs> บอนอื่นก็ธรรมาดา <c oughs> แต่ก็บ่ไดสงก็บ่ไดยาวบันได,น,น,ไดน้อยเดียว เขาบอมันบอมีนอหอเป่ามีมีสีนอหน่อยๆให้มันกินได้เหรอเนี่เออกินบ่ได้นอ โอเคท่านี้แหละทุกคนท่านี้แหละ <Okay. S 1> บายบายเมาสิคอยลงเพราะว่ามันสีมืดเราอยู่นั่นเมาสิเข่าในในหม่มห่มกวกไม้โอเคทุกคนบายบายอย่าลืมกดติดตามซองคนโอ้ยเซนแอลเด้อเดี๋ยวจะอัปเดตอ่าสถานที่อื่นให้เบิรงอีกโอเคบายบายเด้อกดติดตามจ้า